สวัสดีทุกคนวันนี้เราอยู่กันที่สวนนกยูงกวางดาวสามพรานนะครับ เดี๋ยวจะพามาเที่ยวกันว่าข้างในสวนนี้มีอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเราไปดูไปรับชมกันนะครับผม สำหรับตรงนี้นะครับเป็นบริเวณทางเข้าครับทุกท่านมีน้องแกะตัวใหญ่เลยนะ ถ่ายรูปได้ ค่าเข้านะครับสำหรับค่าเข้าเด็ก สี่สิบ บาท แล้วก็ผู้ใหญ่ แปดสิบ บาทครับผม เดินเข้ามาด้านในนะครับ ตรงจุดแรกนี่ก็เป็นจุดจำหน่ายบัตรนะฮะ ก็จ่ายเงินให้เรียบร้อยที่ตรงนี้ และซื้ออาหารสัตว์ทุกชนิดครับ ใช้ขนมปังได้ครับผม แล้วก็ขนมปังมาได้นะ ยกเว้นปลากินขนมปังไม่ได้นะครับ รวมถึงผักอื่นๆด้วยนะ อ่ะ มาป้อนนมปลาคาร์ฟกัน จริงๆมันก็คืออาหารเม็ดแหละครับ อาหารปลานะครับ สิบบาท เอาเจ้าเอ้ยไปเลยลุยโลกเต็มเท่ วันนี้เอาให้สนุกเลยนะคะ เนี่ยจุดแรกนะครับ เดินเข้ามาก็จะเจอกับบ่อปลาคาร์ฟก่อน แล้วก็เอาขวดนมแบบนี้ จุ่มลงไปได้เลยครับทุกคน เดี๋ยวน้องปลาคาร์ฟจะเข้ามาหาเราเองนะครับ น้องก็จะดูดจากขวดนมจุ๊บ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 อ่า เห็นไหมอย่างนี้เลยนะครับ วิธีการนะจริงๆต้องเอาขวดนมเนี่ยจุ่มลงไปให้อยู่ใต้น้ำนะครับ แล้วปลาก็จะดูดได้เต็มที่ อันนี้ปลาต้องเงยหัวขึ้นมาดูด โอ้โห เจ้าเอ๋ย โอ้ยปลาลุมใหญ่เลยเจ้าเอ๋ย สนุกมาก เหมาะกับเด็กๆมากนะครับผมทุกคน เมื่อเราเดินมาอีกนิดหนึ่งนะครับ เราก็จะเจอกับกรงนะครับ เป็นที่ให้อาหารแกะนะครับ ตรงนี้เราก็สามารถที่จะมาให้อาหารน้องๆได้ เอาผักมาให้ได้เลยนะครับ นี่เจ้าเอ๋ยให้อาหารโดนดึงด้วยทุกคน นะ น้องแกะของเรานะครับ สนุกนะ เป็นกิจกรรมครอบครัว ยี่สิบบาทเองครับทุกคน อ่า คุณย่าก็มาช่วยให้ด้วยนะครับ อาหารแกะของเราเนี่ย ก็เต็มที่ครับ มีเท่าไหร่ใส่ให้ยั้ง ไม่ต้องยั้งกันเลยทีเดียว สำหรับอาหารนะครับ ก็ ยี่สิบบาท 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 ก็เตรียมเงินไปครับ ประมาณสักสองร้อยเนี่ยกำลังดีนะ ก็สามารถให้ได้ทุกประเภทเลย จริงๆซื้อขนมปังอย่างเดียวก็ได้นะครับ เพราะว่า สัตว์ทุกชนิดกินขนมปังได้ครับผม ยกเว้นปลาคาร์ฟนะฮะ เดินกันมาอีกนิดนึงครับทุกคน เราหลังจากให้อาหารแกะเป็นที่เรียบร้อยนะ เดินเข้ามาข้างในนะครับ คนไม่เยอะนะ สบายๆ ชิลๆเลย วันหยุดนี่แบบหืมสบายมาก เรามาให้อาหารเต่ากันดีกว่าครับ เต่าตัวใหญ่มากทุกคนดูสิ เนี่ยเจ้าเอ๋ยจะเข้าไปให้อาหารเต่าข้างในแล้วนะ โอ้น้องเต่าของเรานะครับ และไม่ต้องห่วงนะครับ น้องเต่าของเราก็กินขนมปังได้นะครับ นี่เห็นไหมตัวใหญ่มาก น้องไม่ดุนะ น้องไม่ดุ เนี่ยครับ เราก็เริ่มให้อาหารเป็นขนมปัง ตอนแรกเหมือนน้องไม่กินนะ พอลองวางเสร็จปุ๊บ น้องก้มมาครับ แล้วน้องก็ทำการงับ งับ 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 นะ อร่อยมากเลยครับ ต้องค่อยๆป้อนนะครับ เขากำลังงงอยู่ว่ามันคืออะไร แต่ว่าไม่ดุนะ เขาจะไม่กระชากเราด้วยนะครับ เจ้าเอ๋ยก็จะให้บ้างไหนลองดูสิ อ่ะ เจ้าเอ๋ยให้อาหารเต่าหน่อยค่ะ นั่นแหละให้เลยเจ้าเอ๋ย อ่า งับไหม อ้าว ตัวนี้หันมา <laughs> เจ้าเอ๋ยตกใจ แต่น้องค่อยๆหันมานะครับ <laughs> เจ้าเอ๋ยตกใจอยู่ จริงๆไม่ต้องตกใจนะครับ น้องค่อยๆหันนะครับ อ่า สบายใจได้ น้องไม่งับเรานะ น้องงับแต่อาหารนะ อ่า งับเรียบร้อย มีหลายตัวเลยครับ อาหารเต่า โอ้โห เต่าตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลย แล้วเราก็เดินเข้าไปข้างในก็เจออีกตัวหนึ่งนะครับ นอนสบายอยู่นะฮะ แต่มาดูว่าตัวนี้จะงับไหม งับไม่งับ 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 งับ เรียบร้อยแล้ว อร่อยมากๆเลย เจ้าเอ๋ยให้บ้าง ได้ไหมคะเจ้าเอ๋ย น้องงับอยู่ค่ะ อ่า ต้องรอให้น้องงับอันเก่าให้เสร็จก่อนนะ แล้วก็มางับอันนี้ครับผม ได้ไหมคะเจ้าเอ๋ยขา เจ้าเอ๋ยต้องรอนะ รอเต่ากินขนมปังอยู่ เป็นภาพที่แปลกตานะครับ แต่ว่าปกติเต่าเราให้เป็นผักใช่ไหม เราก็ไม่รู้ว่าขนมปังก็เต่าก็กินขนมปังได้ครับ เรียบร้อย หลังจากให้อาหารเต่าเป็นที่เรียบร้อย เราก็ไปดูกันต่อว่าเราจะให้อาหารตัวอะไรกันต่อกันดีนะครับทุกคน นั่นก็คือกวางดาวนั่นเอง นี่กวางดาวจริงๆก็กินขนมปังได้นะ แต่ว่าเราก็มีผักมาด้วยนะครับ นี่ให้น้องกิน อุ้ยน้องกระชาก ให้น้องกระชากเลยนะครับ แต่ตรงกวางดาวนี่ยังไม่ค่อยเยอะนะ มีอยู่ประมาณสักห้าหกตัวนะ แต่กรงเขาใหญ่นะครับ แล้วเหมือนเขาเพิ่งปรับปรุงสถานที่สะอาดสะอ้านมากเลยบอกตรง ถ้าเป็นเมื่อปีที่แล้วเนี่ยจะยังดูไม่สะอาดขนาดนี้นะ ตัวนี้ยังตกใจอยู่ ยังแบบ เอ๊ะ จะมากินดีไหม กินดีไหม มาไหม มาไหม เจ้าเอ๋ย เนี่ย เจ้าเอ๋ยยื่นให้นะไม่มาครับ กลัว น้องกลัวอยู่ น้องอิ่มอยู่ไม่รู้ กลัวเจ้าเอ๋ย ยังกลัวเจ้าเอ๋ยอยู่หรือเปล่านะ ทำไงดี เจ้าเอ๋ยขาทำยังไงดีคะ อ่า เดี๋ยวเราไปตรงนู้นดีกว่า ตรงนี้ที่น้องกินอยู่ตรงนี้แหละ ตรงนี้แหละ สองตัวนี้กำลังหิวแน่ๆเลย เดี๋ยวเราไปให้อาหารน้องกัน งับน่าน้องกินดึงเข้าไปแล้วครับผม ดูท่าทางจะอร่อยอร่อยมากๆเลยนะครับ นี่ก็เป็นกวางดาวนะทุกคน ใครไม่เคยเห็นกวางดาวมาดูนะ ไม่ต้องดูกลางคืนนะครับ ดูกลางวันก็ได้นะ เห็นดาวเป็นดวงๆเลยเห็นไหม เนี่ยครับ เราพาเด็กๆมาได้นะ ผมว่าเป็นกิจกรรมครอบครัวที่แบบน่ารักอบอุ่น แล้วก็แบบว่า แหมมีความสุขนะ ใช้เวลาได้ประมาณสัก สองถึงสาม ชั่วโมงเลยทีเดียว ค่อยๆเดิน ค่อยๆถ่ายรูปอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วเราก็เดินไปกันต่อครับ อีกหนึ่งกรงที่เด็กๆชอบมากๆเลย นั่นก็คือกรงกระต่ายครับทุกคน เราเข้าไปดูกระต่ายกันนะครับ ว่ากระต่ายของเราจะ หน้าตาเป็นอย่างไร ต้องบอกเลยว่าวันนี้มาตอนเที่ยงๆนะ แล้วก็กระต่ายที่นี่ค่อนข้างดีคือหิวตลอดเวลา ถ้าเราไปบางที่หรือไปที่อื่นนะครับ กระต่ายเนี่ยไปตอนเที่ยงอ่ะอิ่มแล้วหลับอย่างเดียวเลยทุกคน อันนี้กระต่ายเขาจะกินอาหารตลอดเวลานะ ดีมาก คือไม่ใช่ตลอดเวลาบอกว่ามันมีหลายตัวตัวหนึ่งก็กินแล้วบางตัวก็ยังไม่กินนะ แล้วก็มีหญ้ามาให้ด้วย แต่จริงๆก็เหมือนเดิมครับ กระต่ายก็สามารถที่จะกินขนมปังได้นะครับ ดูสิเธอเอาตรงไหนดีให้ตรงไหนดีลูก เข้าไปข้างในลึกๆเลย น้องมาต้อนรับเราแล้ว นี่ป้อนอาหารกระต่ายนะครับ เห็นไหมน้องก็จะค่อยๆเข้ามานะ เมื่อเราเอาอาหารยื่นให้ น่ารักสุดๆเลยครับทุกคน ตรงเนี้ยรู้สึกดีนะ ดีกว่าที่อื่นนะ ที่อื่นจะแบบดูกระต่ายเฉาๆ ตรงนี้กระต่ายเขาดูแบบสุขภาพแข็งแรงอยู่ อ่า แล้วก็มีหลายตัวด้วย แล้วกระต่ายก็ไม่หลับด้วย <laughs> จริงๆทุกคนเคยไปที่หนึ่งแบบกระต่ายหลับอะ แล้วแบบจะให้อาหารก็ให้ไม่ได้ไม่กินนี่ กระต่ายกินขนมปังครับ เห็นไหม เขาก็จะพาเพื่อนๆเข้ามาช่วยกันกินขนมปังที่เราเตรียมให้ นี่ เออ จะให้ตรงไหนต่อคะลูก ไหนเดินไปตรงไหนดี ตรงไหนดี ตรงไหนดี ตรงนี้ไหม ตรงนี้ไหม นี่อยู่กันเป็นฝูงเลย ตรงนี้ยังไม่กิน ตรงนี้อิ่มแล้วแน่เลย เอ๊ะ หรือตรงนี้จะกินนะ ตรงนี้กินไหม ไม่กิน แสดงว่าเขาอิ่มอยู่นะครับ ตรงนี้ต้องไปหาตัวที่ยังหิวหิวอยู่ อันนี้ก็จะมีโซนที่เป็นดินให้กระต่ายได้ขุดด้วยนะฮะ กระต่ายเขาเป็นสัตว์ที่อยู่ในโพรงนะทุกคน เขาต้องขุดดินนะเพื่อเข้าไปอยู่ในโพรง เขาไม่ชอบอยู่กลางแจ้งนะครับ เขาชอบอยู่ที่ร่มนะ ดูสิ อันนุ่น อันนุ่น อันนุ่นทำอะไร อันนุ่นให้อาหารกระต่ายอยู่ตรงนี้เหรอ ขอเจ้าเอ๋ยด้วยได้ไหม นี่ เจ้าเอ๋ยของเราโยนเลยครับผม นี่ บอกว่าอมลำบากโยนเลยดีกว่า นี่ให้ตัวนี้มั่ง ให้ ให้กับมือเลยนะครับ แบบนี้เลย อ่า กระต่ายดมมือแล้วก็ไม่กินนะ ตัวนี้กินไหม ตัวนี้กินขนมปังไหม อ่า ลูบได้นะครับ กระต่ายที่ลูบได้สะอาด อ่า คาบขนมปังไปแล้วครับทุกคน โอ้โห นี่ มี มีดงนึงครับ ดงกระต่ายทั้งนั้นเลยทุกคน มา สังเกตตัวนี้ให้ดีนะครับ ตัวสีขาวลายดำนะครับ สังเกตให้ดีดูในปากของเขานะฮะ เขาคาบอาหารครับ แล้วไม่ยอมแบ่งเพื่อนครับ แล้วก็ไม่กินเองด้วยทุกคนดูสิ เขาคาบอาหารไว้ทำไมอ่ะ เขาจะเอาไปทำอะไรเหรอ นี่ฉันจะเอาไปฝากลูกของฉันหรือเปล่านะลูกของฉันอยู่ไหนนี่ฉันคาบไปฉันไม่แบ่งเธอหรอกฉันไม่แบ่งเธอหรอกฉันเอาไปฝากลูกของฉันดีกว่าไปแล้วไปแล้วไปแล้วเอาคาบไปอีกคาบไปอีกคาบอีกได้ไหมคาบอีกได้ไหมคาบอีกได้ไหมโอ้ฉันยังไม่พอเลยฉันเอาอีกฉันจะเอาอีกกระต่ายนะครับ <laughs> ก็ประมาณนั้นแหละทุกคนเห็นไหมเขาก็คาบไปน่าจะไปฝากลูกแหละครับนะคงไม่ได้แบบว่าเอาไปแอบหรอกมั้ง เดินกันต่ออีกนิดนึงครับผมตรงนี้จะเป็นกรงนกยูงนะฮะแต่ว่าทางเข้าจะอยู่อีกฝั่งนึงนะเราก็สามารถที่จะเดินดูด้านนอกก่อนได้นะครับ นี่นะครับอีกจุดหนึ่งไฮไลท์ของที่นี่เลยนะครับเป็นเหมือนกับบันไดทางขึ้นนะเป็นทางให้เราขึ้นไปแล้วก็เข้าไปอยู่ตรงกลางกรงแพะเออที่แพะอยู่กันเต็มไปหมดเลยนะแล้วก็เป็นจุดถ่ายรูปไฮไลท์ด้วยแล้วก็สามารถขึ้นไปได้นะครับพอเดินขึ้นไปเท่านั้นแหละน้องแพะก็จะวิ่งมาหาเราเต็มไปหมดเลยทุกคนดูสิน้องแพะบอกว่ามาแล้วเหรออาหารของฉันอยู่ไหนเอาอาหารมาให้ฉันเร็วๆสิเจ้าเอ๋ยเอาอาหารมาให้พี่แพะเร็วเจ้าเอ๋ยบอกว่า อาหารอยู่นี่นะคะอาหารอยู่ทางนี้อานุนขออาหารหน่อยค่ะนี่พร้อมจะกินแล้วโอ้ยโดนดึงนะครับผมเจ้าเอ๋ยยังไม่ทันจะป้อนเลยดึงไปซะแล้วเจ้าเอ๋ยบอกว่าเต็มไปหมดเลยนี่มาอยู่ตรงริมริมนี้ดีกว่า ตัวนี้จะกินอุ้ยโดดขึ้นมาแล้วครับทุกคนโอ้โห น้องก็ขึ้นมาทานอาหารถึงมือเราเลยนะครับ ถ้าเราเดินเข้าไปกลางดงแพะนะครับเราจะโดนแพะลุมนะทุกคนเคยไปที่หนึ่งแล้วเดินเข้าไปโดนลุมนะครับนั่นคุณย่าทำอะไรคุณย่าอาหารแพะอยู่ตรงนั้นเจ้าเอ๋ยก็มาให้อาหารแพะอยู่ตรงนี้นี่เห็นไหมดูสิใครจะตามเจ้าเอ๋ยมาบ้างเจ้าเอ๋ยบอกว่ามานี่เร็ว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  มานี่เร็วมาแล้วมาแล้วฉันมาแล้วขอฉันกินหน่อยนะ เจ้าเอ๋ยบอกเอาไปเลยเต็มที่เอาไปเลยค่ะเอาไปเลยเจ้าเอ๋ยเจ้าเอ๋ยโบกสะบัด <laughs> มากินกันเร็วเจ้าเอ๋ยให้แล้วนะ อ่าก็มีความตกใจเล็กน้อยนะครับแล้วก็วางทิ้งไว้แพะจะกินยังไงเนี่ยมาเดี๋ยวจิ๊บจัดการให้อ่าไปใกล้ๆโยนลงไปเลย เอาไปแบ่งกันนะน้องแพะกินกันให้อร่อยนะ ตรงเป็นแพะหรือเป็นแกะเนี่ยน้องแกะสิใช่ไหมน้องแกะของเรานะครับ แพะกับแกะนี่ผมก็แยกไม่ค่อยออกนะทุกคนมันจะมีแพะมีเขาปะหรือวันนี้เป็นแกะไม่รู้นะเออแต่คิดว่าน่าจะเป็นแกะเนี่ยเห็นไหม เพราะว่ามีขนปุยๆนะครับเขาจะเอาขนแกะมาทำเสื้อใช่ไหมทำแบบว่าพรมเลยถูกไหม นี่ให้ขนมปังด้วยนะครับน้องๆน่ารักมากๆเลยเห็นไหม นี่ครับให้ขนมปังเนี่ยตอนแรกเจ้าเอ๋ยฉีกเป็นชิ้นเล็กๆนะครับแต่ว่าเกรงว่าแพะจะกัดนิ้วเจ้าเอ๋ยก็เลยบอกว่าเจ้าเอ๋ยลูกใส่เป็นชิ้นใหญ่ๆได้ไหมเจ้าเอ๋ยก็ยังงงๆอยู่ก็ยังฉีกแล้วก็ให้กับตัวที่อยู่ด้านล่างนะครับหยอดลงไปด้านล่าง อ่าแต่ว่าจริงๆแล้วแบบนี้เราก็ให้ทั้งแผ่นได้เลยนะน้องก็จะได้ว่าไม่ตะกัดโดนมือเราด้วยนะครับ ตรงนี้นะฮะทุกคนเนี่ยเห็นไหมอ่าเจ้าเอ๋ยโยนลงไปแล้วนะครับน้องก็วิ่งไปหากินกันตามพื้นเลยอ่า อ่าตอนนี้ก็โดดขึ้นมาหาเจ้าเอ๋ยอีกแล้ว ขอฉันมั่งสิเนี่ยดูแบบอนุนเห็นไหมให้ทั้งแผ่นเลยอย่างเงี้ยอ่าโอเค อ่าเจ้าเอ๋ยให้ถึงมือเลยโอ้โห อ่าเอาอีกเอาอีกเอาอีก อ่าเจ้าเอ๋ยก็ยังติดดึงอยู่นะคะแต่ว่าสุดท้ายแล้วเจ้าเอ๋ยก็สามารถที่จะป้อนทั้งแผ่นได้แล้วครับผม เดินไปกันต่อครับไปหาทางเข้ากรงนกยูงกันดีกว่า นั่นแหละเจ้าเอ๋ยเดินตรงไปเลย และเราก็ถึงทางเข้ากรงนกยูงแล้วนะครับทุกคน กรงอยู่ทางนี้ครับผมเจ้าเอ๋ยเปิดประตูเองได้ด้วยนะครับ ถ้ามีผู้ใหญ่ไปด้วยนะต้องช่วยกันดูนะครับเด็กๆของเราอ้าวเจ้าเอ๋ยดึงออกมา ดึงไม่ได้ทำไงดีผลักค่ะเจ้าเอ๋ยขาไม่ต้องดึงนะครับผลักเข้าไปเลยค่ะ เจ้าเอ๋ยกำลังงงเขาว่าผลักอยู่นะครับอ่ะผลักได้แล้วเข้าไปได้แล้วครับผมและนกยูงก็ออกมาต้อนรับเรากันเต็มเลยเจ้าเอ๋ยจ๋า นกยูงอยู่นี่ค่ะ เจ้าเอ๋ยบอกว่ามานี่มานี่มาใกล้ๆฉันนี่เอ๊ะอานุนยังไม่ได้เข้ามานี่ อานุนอยู่ไหนนะเจ้าเอ๋ยตามหาอานุนโอ้ยทุกคนตัวนี้ลำแพนใหญ่มากสวยมากครับผมนกยูงลำแพนครับผม เราได้ดูใกล้ๆกันแบบนี้เลยนะครับแล้วเขาก็ไม่กลัวเราเลยนะนกยูงเขาก็จะแบบเข้ามาให้เรามาขออาหารจากเรานะครับอ่ะเจ้าเอ๋ยวิ่งไปไหนเนี่ย อ๋อเจ้าเอ๋ยวิ่งไปรับอานุ่นนี่เองอานุ่นเข้ามาเร็วอานุ่นคุณย่าเข้ามาเร็วค่ะ อ่าแล้วเราก็เริ่มกระบวนการให้อาหารนกยูงนะครับตอนแรกถ้าเรายังไม่ถืออาหารนะนกยูงเขาก็จะมารอใกล้ๆนะยังไม่ทำอะไรนะแต่เมื่อไหร่ที่เรามีอาหารเป็นที่เรียบร้อยนะครับทุกคนสิ่งที่เกิดขึ้นคือเขาจะมาลุกมาแล้วแล้วเขาจะวิ่งเข้ามาหาเราที่ถืออาหารนะถ้าเด็กๆอยู่นะครับถ้าตัวสูงไม่มากแนะนำนะครับให้โยนไกลๆนะค่อยๆให้น้องถือทีละชิ้นแล้วโยนนะเป็นขนมปังนะครับนกยูงที่นี่กินขนมปัง ส่วนถ้าโยนไม่ได้นะครับให้อุ้มนะแล้วก็ให้เด็กให้อาหารเนาะมีโอกาสที่นกยูงจะจิก เข้าไปที่บริเวณใบหน้าสูงมากเพราะว่าเจ้าเอ๋ยโดนจิกมือไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยเพราะโยนไม่ทันนะฮะกำลังยื่นแล้วก็เขาจิกเออเจ้าเอ๋ยนึกว่าแบบให้เหมือนแพ้ได้เนาะยื่นได้แล้วก็ให้นกยูงได้ไม่ได้นะต้องโยนนะเพราะจิกก็เจ็บนะครับ ก็ก็ต้องระวังกันนะอันนี้ผมก็ต้องทำการเอ่ออุ้มเจ้าเอ๋ยขึ้นมานะตอนแรกให้ให้โยนแหละแต่ว่าดูถ้าจะไม่ทันนะทุกคนระวังด้วยนะครับอันนี้นกยูงสวยมากๆเต็มไปหมดเลยล่ะ อ่าโยนกันเต็มเลยกินเลยกินเลยกินแล้วขนมปังมาแล้วค่ะกินได้เลยนะคะทุกคน โอ้โหแย่งกันสนุกสนานเลยครับเยอะมากนะนกยูงที่เนี่ยประเมินได้แบบหลายร้อยตัวครับ เนี่ยครับเราก็อุ้มเจ้าเอ๋ยขึ้นมานะแบบนี้เลยแล้วก็ให้เจ้าเอ๋ยเป็นคนโยนให้แล้วกันอ่ะปลอดภัยไว้ก่อนนะทุกคนถ้าอยู่ข้างล่างนี่โดนจิกแน่ๆเพราะว่ามีอาหารอยู่ในมือนะครับแล้วนกยูงเขาแยกไม่ออกว่าเด็กหรือผู้ใหญ่ เห็นไหมให้เราอุ้มก่อนละกันแล้วก็ ให้เจ้าเอ๋ยเป็นคนให้อาหารนกยูงได้นะครับปลอดภัยไว้ก่อนนะ เออใครเอาเด็กไประวังนะจิ้มจิ้มลูกตานี่อันตรายนะครับจิ้มใบหน้าอะไรอย่างเงี้ยถ้าโดนจิ้มมือนี่ยังไม่เท่าไหร่นะแต่ว่าถ้าแบบเข้าหน้านี่น่ากลัวนะอุ้มไว้ก่อนดีกว่าปลอดภัยครับ อ่าน้องนกยูงเต็มไปหมดเลยใกล้ชิดธรรมชาติสุดๆเลยครับทุกคนที่นี่นะครับ นอกจากนกยูงธรรมดานะครับเรายังมีกรงนกยูงเผือกทุกคนโอ้ยใครเคยเห็นนกยูงเผือกบ้าง สวยมากทุกคนโอ้ใจโต เขาลำแพนหางนะครับแล้วก็ลำแพนหางมาทางเรานะครับหนึ่งสองสาม สี่ กี่ตัวเนี่ยสี่ตัวลำแพนมาทางเราแล้วตัวที่ยังไม่ลำแพนอีกนะครับ อ่าปกติเขาจะลำแพนหา คู่นะทุกคน สำหรับวันนี้นะครับก็ขอพาทุกท่านจบแต่เพียงเท่านี้นะครับกับสวนนกยูงกวางดาวนะฮะมีสัตว์ต่างๆมากมายค่าเข้านะครับผู้ใหญ่แปดสิบเด็กสี่สิบบาทสามารถใช้เวลาอยู่ในนี้ได้ประมาณสัก หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงเขาไม่ได้จำกัดนะแต่ประมาณสักสองชั่วโมงก็จบแล้วถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้กำลังใจกับช่อง NJ Story ด้วยนะครับบ๊ายบาย